Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines.
Free Fire แล้วมันก็พึ่งไปเลย มาให้เราอย่างแรกให้เราโหลดแอป แคปคัต มานะครับ แล้วให้เราเข้าแอป แคปคัต อันนี้คือการตัดต่อนะครับโหลดให้ดูนะ เริ่ม
Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines. Tu veux la plus bonne, bonne, bonne de mes copines.
โอเคครับ <coughs> เราตัดกันเลย อันนี้คือคลิปที่ผมลองทำดูนะครับ ดูนะ
ผมเจอสาวคนสวยขาวถูกสเปค สวยยิ่งกว่าใครเธอทำหัวใจผมเป็นสเก็ตน้องสาวน่ารักมันมี
นี่ที่ผมลองตัดดูนะครับ มาดูผมจะมาสร้างให้เรากดมาขั้นตอนนะครับ เราโหลดแอปนี้ให้เรากดตรงนี้นะครับปุ๊บจากใหม่แล้วเราไปเลือกคลิปมานะครับ เราไปเลือกคลิปมาไอ้นี่คือคลิปที่ผม คลิปไหนว่าไอ้นี่คือคลิปที่ผมได้ ไปนั้นมานะครับ นี่ครับมันจะมีเพลงให้เรา ถ้ามีอะไรนะให้เรากดระดับเสียงเลยนะครับ ก็ปิดให้หมด ถ้าได้แล้วถ้าเราอยากได้เสียงมานะให้เรากดเพิ่มสร้างเสียง ให้เรากดแยกออกแล้ว เราจะไปเอาการบันทึกจาก TikTok ของผมเอามาจาก TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะสอน ผมจะใช้ที่ผมตัดเลยแล้วกัน อันที่ผมตัดนะหรือเอาของอื่นมาก็ได้ อันนี้ครับ
Trop tard, je suis trop loin pour toi.
ยังไม่มาก็ให้เรากดหนึ่งครั้ง กดตรงนี้หนึ่งครั้ง ให้เราชึบตรงไหนก็ได้นะให้เรากดนะ แล้วให้เรากดแบ่งแยกนะครับหนึ่งที แล้วก็
Je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes
รู้สึกว่าถ้ามันยาวเกินอ่ะ ก็กดแบ่งแยกแล้วก็ลบดูนะครับ
Trop tard, je suis trop loin pour
นี่ก็ <coughs> อะไรนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็มีโควิดนะ ดูนะครับ
Trop tard, je suis trop loin
นี่ครับ มาจับพอได้ตรงนี้มาดูเพลง เอาตามระดับนะครับ ได้แล้วให้เรากดแล้วก็แบ่งแยกนะครับ หรือว่าใครอยากทำเหมือนผมก็ ชึบผมจะทำแบบนี้ ชึบ ชึบแบ่งแยก ชึบ ชึบแล้วผมให้กดเข้าไป ภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ นะครับที่ผมจะทำ ถ้าทุกคนดูมันเหมือน ให้เรากดแก้ไขสะท้อน แล้วว่า ภาพเคลื่อนไหวคอมโบเอาภาพ แป๊บนึงนะครับ เอา ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ นี่ครับเราต้องทำยากนะ เดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวมันจะมี EP 2ครับ เราติดตาม EP 2โอ้ยทำผิด เอาออกมาหรือว่าจะเอาคอมโบเอาคอมโบดีกว่า ว่าเขาแนะนำเอาเป็นคอมโบ เอ้ย เอากวน ดูนะครับ เกม ขยะ เท่ากับ Free Fire เราก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่เรามันยังไม่เท่าไหร่นะ ถ้าเรากดเอฟเฟกต์ อันนี้ไม่ใช่น้ำเกี่ยวไม่เกี่ยว โอเคนะครับเราจะมาเอาเอฟเฟกต์ตรงนี้กันนะครับเอฟเฟกต์ เราจะตรงนี้ก็ได้หรือจะเอาตรงนี้ก็ได้ อันนี้มันจะ lag นะครับแต่ผมจะไม่เอา เอานี่ก็ เจ้านี่ ที่ผมใช้ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับให้เราเลือกสุด แล้วก็เอาไปเอาต่อพื้นที่พื้นหลังนะครับ วันปีใหม่คริสต์มาส ไม่เอา อันนี้ก็ได้นะครับ
Bonne de mes copines.
แล้วก็เราจะไป ผมจะลองเอาแค่นี้นะ ผมจะไปเอาสติกเกอร์มานะครับ Play เขาจะกดคำว่า Play เอ้ย สติกเกอร์ต่อนะครับ รูปดาว มันจะเป็นรูปนี้นะ ผมจะเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนอีก มันยังไม่เสร็จนะ ผมทำ
Trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines.
คิดว่าพอได้ไหมครับ ผมว่าพอนิดนึงนะ นิดนึง ถ้าเราอยากให้มันภาพแบบภาพไม่ค่อยชัดนะ ไม่ค่อยสวยอะ ถ้าเราเลื่อนมา หาคำว่าปรับแก้นะครับ นี่ครับ ถ้าเรากดคำว่าปรับแก้นะ กด แสงสว่าง ความแสงนี่ เราจะเอาประมาณอันนี้นะครับ ผมเอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ ปรับแก้ มันจะเป็นคนละแบบนะครับ มันจะเป็นคนละแบบ ไปดูนะ
Trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines.
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ บาย